สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สุดท้ายรีบขอโทษแทบไม่ทัน ต่าย อรทัย ลงรูปสวมชุดครุย โซเชียลแห่ยินดี สุดท้ายคดีพลิก รีบขอโทษทันที ลูกทุ่งสาวหน้าหวาน ชื่อดัง ต่าย อรทัย โพสต์ภาพสวมชุดครุย ลงไอจีส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความบอกเล่าความภูมิใจว่า Congratulations to me รับปริญญาอีกใบ กับมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะบริหารธุรกิจ เจ้ย เก่งคักเด้อ แต่ต้องยกความดีความแกร่ง ให้แม่แสงดาว พิมพาพรสิริ ที่อดทน สู้ชีวิตเลี้ยงลูกมาจนใหญ่ บ่ยอมแตะเงินของพ่อเลย ท่ามกลางบรรดาเพื่อนพ้องและแฟนคลับ แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับลูกทุ่งสาวคนดังอย่างคับคั่ง งานนี้ทำเอาสาวต่ายต้องรีบชี้แจง พร้อมขอโทษเพื่อนพ้องพี่น้องที่เข้ามายินดีเป็นการด่วน ก่อนที่จะเข้าใจผิดกันไปมากกว่านี้ โดยระบุว่า น้องขอโทษหลาย ขอแก้ข่าวนิดนึงเด้อจ้า มันเป็นรูปรับปริญญาในละครค่ะ ทั้งนี้ภาพดังกล่าวเป็นภาพในละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวที่ลูกทุ่งสาวร่วมแสดงนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ